อ่ะเรียกมาเพื่อนด้วยค่ะแล้วหนูก็บอกเพื่อนด้วยว่าอยู่อะไร
มาแล้วครับผม วงสองมาแล้วนะครับลำเพลินโชว์
แม่หนูขึ้นเบอร์ 2ได้ไหมคะแม่
ไม่ได้ค่ะอีดอก
เอา
เป็นการเข้ากลุ่มนะครับ
ไปเลยสีนะอ่ะ
1 2 3 4
เดี๋ยวล่าสุดสีเบอร์อะไร
แต่ยังไม่รู้ว่าสีไหนนะฮะ
เบอร์สี่สุดท้ายเพื่อนมีโน้ตด้วยเพื่อนด้วยเบอร์สี่เร็ว
เบอร์ ผมอยู่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่ง
เสื้อแดงกำลังไปเบอร์สี่
มีฮักแพงเหรอ เบอร์หนึ่งมี ฮักแพงฟ้าใส
ไปแล้ว
จากวงสองนะครับผม
หมดแล้ว
แล้วก็มีพี่ๆน้องๆแดนเซอร์นะครับอีกหลายคนอยู่
อ่ะเขียนชื่อให้หมดนะคะเขียนชื่อเพื่อนให้หมดเลย
เร็วๆเร็วๆขึ้นมาเลยจะพูดทีเดียวเร็วๆหมดยัง
มีไผอีกวะนี่
วงสองเร็วๆวงสอง
เร็วๆลำเพลินโชว์อยู่ไหนคะมา บอกเพื่อนว่าอะไร เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งเบอร์สองบอกเพื่อนเลย แม่ค้าแม่ค้ามายัง
อีแม่ค้าต้องเป็นสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์ผลไม้เน่านั่นน่ะ ขนมปังขึ้นลาก็มานี่เลยมาแจกน้องๆกันนั่นแหละ ท้องเสียตามๆกัน
แม่ค้าเร็วแม่ค้า น้องใบแดงเบอร์ไหนคะลูก
อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่งต้นมารวมกันตรงนี้สิมัน นี่เบอร์อะไร อันนี้เบอร์อะไร
ยับยับยับ
อ่ะอีมุกมายางเบอร์สาม
เดี๋ยวหาคนเตะตะกร้อเลยไป
อีจอนเบอร์สอง
ฮะโอ้
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
ตะกี้ก็เล่นอยู่ล่ะบัดบ่ได้เล่นโดนแล้วเตะบ่เป็นแล้ว
หาเบอร์อะไรตรงเนี้ย มูฟเข้าไปสิ
บ่ได้เล่นจักชนิดเลยกีฬา
ทำไมเบอร์สี่ไม่มีใครครบเหรอทำไมน้อยจัง กับเบอร์สามทำไมมันน้อยจังเลยลูก เลย
เบอร์สองเยอะนะเบอร์สอง เบอร์หนึ่งซาร่าอยู่ สองสามนี่เบอร์อะไรคะ
เอาวงสองมีจักคนคือเป็นตาหน่อยแท้
ต่อยางเบอร์สาม
จักคนหนึ่งสอง
อีจอนอยู่เบอร์อะไร
อ๋อ
และอีแทนล่ะ
สาม
อ่ะหนูชนีลูกอยู่ไหม
มึงอย่ามาจุ๊บขนมปังของเบอร์สามไปให้เบอร์สองนะจ๊ะมันต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะจ๊ะ ชนีกุ๊กกูคือใคร เอาเร็วชนีกุ๊กกู
อาชนีขึ้นเลยลูกเบอร์อะไรบอกพี่เขาเลยอยู่กลุ่มไหนหนึ่งสองสามสี่
เร็วๆ
กุ๊กกูกุ๊กกู คือกลับไปเตะแต่ไฟอีห่า
มึงไปนู่นเลยไปเข้าไปทำงานเถอะไปดอกทองวุ่นวายปวดหัว
อ่ะเด็ก เบอร์ไหน เบอร์อะไร
เบอร์อะไรหนู ลวนแล้วลวนแล้ว ครบยัง มาครบยัง
เหรอ อ่ะแยกกันออกสิอยู่เป็นกลุ่มสิ
แยกกันให้มันตรงเซตซีไม่ได้ดูว่าอันไหนน้อยจะได้แบ่งให้ อ่ะนับเลยแม่สีแต่ละคนนับเลยของกลุ่มใครกลุ่มมันนับเลยลูก
มา เอาสีนี้พี่แอนค่ะ กล้า
38
นับลูกทีมเธอ อ่ะเดี๋ยวกลุ่มสี่เดี๋ยวกลุ่มสี่ใคร งิ้วเช็คประชากร ให้บักงิ้วเป็นผู้จัดการ <laughs> ดูแลลูกๆนะจ๊ะ
อันนั้นคืออะไรยืนยืนอยู่คืออะไรยืนยืนอยู่งงไปหมดแล้วน่ะ
กล้องเบอร์อะไรลูก โอเค
อ่ะยืนยืนอยู่เป็นใคร
สกายเบอร์ไหนคะ
ยืนยืน นั่งลงได้ไหมที่ยืนยืนอยู่อะ
โอเคโอ้มีแต่ดาวรุ่งเลยเบอร์ 3
นั่งลงเขาจะได้นับลูกอ่ะจะได้ดู
เป็นหน่อยดิ1 2 3 1 2 4นี่ลาย ฟิล์มมาสิ เบอร์ไหนคะ ฮะเบอร์4เหรอ3อ่ะฟิล์มเบอร์3ค่ะลูกเรียกเอาน้องหน่อยเร็ว นิรดาเบอร์ไหนคะ เบอร์1เหรอ ดัจจริต นี่จะพูด
เบอร์หนึ่งเหมือนชมรมผู้สูงอายุเลยอีดอกเบอร์หนึ่งเนี่ยยังไงปุ๊ อีหอมจะเบอร์ใดในหอมนี่ ใส่อีหอม
อ๋อหายใจไม่ออกบอกหอมนะคะ
อ่ะเช็คมาได้กี่คน34เบอร์หนึ่งเท่าไหร่ลูก
อ๋อ <laughs>
ลูกมันกัดลูกกู
ไฟไหม
ไฟไหมล่ะไปเอาเงินมาสินสอดนั่นน่ะ
ไฟไหม
ซี่กันเบิดมือ
อันนี้เย็ดไม่เป็นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
คุมซี่แต่ลูกกูทั้งวัน
แม่ลูกหนูงี้
จนกว่าอีบิ๊กซีไปไออีซีไม่ไปทำหมันแล้วเนี่ย
เย็ดไม่เป็นไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้เขาเย็ดไป
มานี่อีเป๋ อีดำ เท่าไหร่ลูก อันนี้เท่าไหร่ นี่เท่าไหร่ เท่าไหร่34
ฮะเข้าหน่อย
38ใช่ไหม
เข้าหน่อยก็โมบ่
เอาไป 2 คน
ลุกขึ้นมา2คนเลือกเลย เลือกเลยใครก็ได้มา2คน อะไรลุกขึ้นวงสองลุกขึ้นยืนดูหน้าสิ
น้อง
ใครอยู่วงสอง
เฮ้ย ตัวเองอย่ายืนอย่ายืนห้องเราอย่ายืนยืนทำไม
เดี๋ยวนะ อ่ะ
อีตางไป อยู่นี่ ไป อ่ะ อีก้องมึงอยู่ไหนเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยมึงอยู่สีไหนอยู่เบอร์อะไร อย่าเพิ่งเดิน อีแอดไป นู่น
33
ปอโทรหาพี่ยุทธหน่อยเลย
อ่ะมันคือขาดกันหลายแฮะ
นั่นแหละ ตอนแรกว่าเขาหน่อยว่าเฮาแม่นบ่เออ
38กับ33นะ
เสื้อชมพู ไปนู่นฝั่งนู้นเบอร์หนึ่งไป มึงแยกออกจากกันหน่อยได้ไหมเป็นอะไรต้องมองหน้ากันอีแพนอีนรก ก็ช่าง
<laughs>
เดี๋ยวโอ๊ย กูเหนื่อย อ่ะของแอนเท่ากับแอนตัดออกไป3นะแอน ร้านนี้ร้านเท่าไหร่ลูก34กับรถมีหอมยัง นู่นล่ะนู่นล่ะก้า ยังไม่เสร็จเหรอ35รวมคนใหม่หรือยัง อ่ะโอเคถ้ากับของซอนขายไปคนเดียวเนาะ คือไม่เกี่ยว
เพศสัมพันธ์ทำไม
อ่ะโอเคอ่ะมาเงียบๆเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก ของซอนเป็นหัวหน้าสีเหรอ ครูไก่ไม่เอาตัดมาไม่ มันไม่ยุติธรรมถ้าครูไก่เป็นหัวหน้าสีเธอแล้วคนนี้ล่ะสีนี้ล่ะสีนี้ล่ะ ถูกปะ เพราะว่า ถ้าครูไก่เป็นหัวหน้าสีเธอครูต้องเป็นหัวหน้าสีนี้ด้วยครูปอด้วยถูกไหมล่ะเออมันไม่เสมอกัน เหลือ33ใช่ไหมอ่ะขอแอนมาอีกหนึ่ง เอาเป็น ม่านฟ้ามา ไปวัดลูก ก็นั่นแหละก็ไปวัดไงไปเผา อ่ะโอเค อ่ะอย่างนี้ ซอนเป็นแม่สีอีต่อเป็นรอง ฝั่งนี้เป็นใครอ่ะแอนฝั่งนี้เป็นใครเป็นรองโชคฝั่งนี้เป็นใคร
เหมียวกับก้า
เหมียวกับก้าฝั่งนี้เป็นใคร อีมีนกับ
เมนกับโคก
มีกับโคกโอเค อ่ะ อันนี้คะแนนที่ครูจะให้ส่วนตัวนะ ครูจะมีให้ส่วนตัว ป้าย คะแนนป้ายใครเลิศเอาไป2ดรัมเมเยอร์ใครเลิศเอาไป3เชียร์ลีดเดอร์ใครเลิศเอาไป4ขบวนพาเหรดสวยงาม ขบวนไหนเลิศเอาไป อันนี้เนาะอันนี้จากครูเองนะ ที่เหลือฉันไม่รู้อันนั้นของ ผู้บริหารเนาะถูกไหมรางวัลจากผู้บริหารเนาะ เอาสี่สิ่งนี้อันนี้ได้จากครูแต่ว่า อีสี่สิ่งนี้ผู้บริหารก็มีให้ต่างหากนะไม่เกี่ยวกัน เนาะ หนูเอมี่อยู่เบอร์อะไรอะ เบอร์1เนาะโอเคฮอตดี้อยู่เบอร์อะไรอะ
ยังไม่จับแม่ยังไม่จับ
ยังไม่รู้เนาะโอเคยังไม่จับ
เดี๋ยวรอรวมกับวงใหญ่ก่อนว่ามีใครมาบ้าง
โอเค แล้วก็เดี๋ยวครูเป็นสปอนเซอร์อันนี้ให้ ลูกชิ้นอีกุ้งสีละไม้ แล้วก็ขนมปังปิ้งอีจอนสีละแผ่น แบ่งกันให้พอนะใครไม่ได้กิน อีหัวหน้าสีจัดการเลยต้องแบ่งให้ได้กินพร้อมๆกันเท่าๆกันนะ โอเคปะ
เดี๋ยวรอพ่อยุทธนะลูกนะเราคุยกันก่อน
อุ้ย ไฟกันสุดฤทธิ์สุดเดชอันนี้พูดถึงก็ได้แต่ละสี ว่าบาปเด้อนี่ ชุดยังไงชุด
อ่ะฟังนะ
เผื่อบางคนไม่มีงบไงเผื่อบางคนไม่มีงบน้องเป็นคนไม่
แอดอยู่ไหนคะ โอ้ยแอดวางมือซิริอยู่ไหน ให้สีละทีมนะอย่าให้เขาไปค้นแต่คือให้ค้นได้สีละทีมเผื่อบางทีมไม่มีชุดนะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าสิริต้า สีไหนที่ไม่มีชุดไปหาพี่สิริต้าให้สิริต้าพาไปแล้วก็ไปยืนคุมเขาดีกว่าให้เขาไปเองแล้วก็ลื้อมั่วถูกปะเดี๋ยวมันเหนื่อยเราอีก
ใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละประมาณนั้น
ก็ไปทั้งสี่สีนั่นแหละไปหาสิริเลยคุยกับสิริ
ตายแล้ว แล้วก็ซิลิต้าเลือกชุดดีๆ เพราะชุดบางชุดวงหนึ่งต้องใช้ต่อเข้าใจไหมลูก
ใช่ นั่นแหละ ถึงให้สิริเป็นคนคุมไง เข้าใจไหมวงหนึ่งต้องใช้ต่อ
อะไรนะ ว้ายแรงมาก เออเชิดเชิดเออ อย่าให้กูเห็นนะ
อย่าให้เห็นถืออะไรของ
อย่าให้กูเห็นว่าออกมาจาก
ชุด
หมู่เก้านะ อ๋อ ออกคนละ200ด้วย เออ สีอะไร สีอะไร 40อ๋อ อ่ะโอเคเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดอีกอย่างเดี๋ยวเขาสิแกงอีกเด้อแต่ว่ามื้ออื่นพวกเจ้าสิรู้เบิดทุกอย่าง เออว่ามีอย่างแน่อย่างแน่อย่างแน่แล้วพวกเจ้าสิได้เตรียมความพร้อม เดี๋ยวเขาจะคุยกันแล้วว่า มีกีฬาอีกอย่างแน่เราก็สิแกงให้หมู่เจ้าได้รับรู้ แล้วหมู่เจ้าก็ แยกกัน